ใครเคยกล้าพูดถึง ใต้ต้นโพในวัดมีอุโมงค์ลับที่ซ่อนความจริงชวนขนลุกจนคุณไม่อยากเชื่อสายตา คุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดเผยความลับนี้ไปกับเรา กลางพิธีวันวิสาขบูชาปี สองพันยี่สิบห้า ลมเย็นพัดโชยผ่านลานวัดที่เต็มไปด้วยกลิ่นธูปและเสียงสวดมนต์ พระอาจารย์ประจำวัดยืนสงบนิ่งใต้ต้นโพ เปลวเทียนสว่างวูบไหวกลางความมืดของยามค่ำ สายตาของญาติโยมจับจ้องไปที่ท่านด้วยความเลื่อมใส แต่ในมุมหนึ่งมีสุนัขตำรวจจากหน่วยพิสูจน์หลักฐานเดินเข้ามาเงียบๆ มันเห่าขึ้นเสียงดังลั่นทำลายความสงบในพริบตา พระอาจารย์ชะงักฝ่าเท้าสะดุดเล็กน้อยบนพื้นอิฐโบราณ ดวงตาของท่านเบิกโพลงก่อนรีบกลับมายืนเฉยเช่นเดิม แต่สุนัขกลับไม่หยุดมันเริ่มขุดตรงใต้ต้นโพ เสียงขูดดินดังกรอบแกรบ เจ้าหน้าที่สองคนรีบเข้ามาก่อนที่ฝุ่นดินจะฟุ้งกระจาย กลิ่นอับชื้นของดินเก่าคละคลุ้งขึ้นมาทันที สิ่งที่พวกเขาเห็นคือฝาทางเข้าไม้เก่าแก่มีตราแกะสลักโบราณ พระอาจารย์ก้าวถอยไปหนึ่งก้าวดวงหน้าเคร่งขรึมเริ่มเคร่งเครียด ทุกสายตาหันมาจับจ้องไปที่ท่าน หนึ่งในเจ้าหน้าที่เปิดฝาออก อากาศเย็นวูบไหลออกมาจากด้านล่างราวกับเป็นลมหายใจของอดีต กลิ่นเน่าเปื่อยปะปนกลิ่นกำยานและดอกไม้สดทำให้คนหลายคนต้องเอามือปิดจมูก เสียงบางอย่างดังเบาๆจากภายในอุโมงค์นั้น คล้ายเสียงกรีดร้องของคนในความมืด พระอาจารย์หลับตาแน่นราวกับพยายามสวดภาวนา ขาของท่านสั่นเล็กน้อยใต้จีวรที่เคยมั่นคง ใบหน้าท่ามกลางแสงเทียนเผยเหงื่อเม็ดโตที่ไหลลงข้างขมับ เจ้าหน้าที่ค่อยๆส่องไฟฉายลงไป เงาดำเคลื่อนไหวช้าๆใต้พื้นโลกนั้น เสียงเห่าของสุนัขดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันหันมามองพระอาจารย์ตรงๆ ฟันของมันขบกันแน่นดวงตาเต็มไปด้วยสัญชาตญาณไม่ไว้ใจ ชายชราผู้บวชมากกว่าสามสิบปีสูดหายใจลึก ฝ่ามือกำลูกประคำแน่นจนเส้นเลือดปูด แสงไฟฉายส่องไปเจอเสาค้ำขนาดใหญ่ แต่ที่พื้นมีสิ่งบางอย่างนอนอยู่ เป็นเสื้อผ้าสีส้มขาดรุ่งริ่งเปื้อนคราบแห้งกรัง มีสัญลักษณ์ของวัดเดียวกันกับจีวรที่พระอาจารย์สวมอยู่ ญาติโยมเริ่มส่งเสียงซุบซิบ บางคนถอยหลังด้วยความกลัวบางคนยกมือถือขึ้นถ่าย พระอาจารย์ยังคงยืนนิ่ง แต่ร่างของท่านเหมือนจะหนักขึ้นทุกวินาที เจ้าหน้าที่หยิบสิ่งหนึ่งขึ้นมา เป็นพระเครื่องสีดำสนิทมีอักขระลึกลับและคราบเลือดเก่าเกรอะกรัง ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆดังออกมาจากอุโมงค์ พร้อมกับแรงสั่นสะเทือนเล็กๆใต้พื้นดิน ทุกคนหยุดหายใจชั่วขณะ พระอาจารย์หลุดปากสวดบทหนึ่งที่ไม่คุ้นหูใครทั้งนั้น เสียงของท่านสั่นเครือแต่ชัดเจน ในบทสวดนั้นมีชื่อใครบางคนที่ไม่มีอยู่ในพระไตรปิฎก เจ้าหน้าที่เงยหน้าขึ้นมองท่าน แววตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครกล้าถาม จากอุโมงค์เสียงคล้ายโซ่ที่ลากกับหินค่อยๆดังใกล้เข้ามา เสียงโซ่ขูดลากกับพื้นหินดังสะท้อนขึ้นมาจากใต้ดิน เหมือนมีบางสิ่งกำลังตื่นขึ้นจากการหลับไหลอันยาวนาน เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถอยหลังมือที่ถือไฟฉายสั่นไหวจนลำแสงสะบัดไปมา ใบหน้าของเขาซีดเผือดเหงื่อไหลอาบแก้ม พระอาจารย์ยืนนิ่งแต่ตาของท่านจับจ้องไปยังปากอุโมงค์ ริมฝีปากยังขยับสวดต่อเนื่องแต่เสียงเริ่มแผ่ว ไฟฉายฉายลงไปอีกครั้ง ครั้งนี้เงาของสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นบนผนังหิน มันไม่เหมือนมนุษย์ มีแขนยาวลำตัวบิดเบี้ยวและดวงตาที่เรืองแสงเหมือนถ่านไฟ เสียงครางต่ำแหลมราวกับมีหลายเสียงซ้อนกัน มันก้าวขึ้นบันไดช้าๆเสียงโซ่กระแทกแต่ละขั้นดังกึกก้อง พระอาจารย์หลับตาลงน้ำเสียงสวดของท่านแปรเปลี่ยน จากความสงบเป็นเร่งเร้า นะโมสังโฆวิญญาณวิจิตตัง เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งสะดุ้ง เธอจำบทนี้ได้จากเอกสารโบราณที่ใช้ขับไล่วิญญาณเร่ร่อนในวัดร้าง เงาดำนั้นหยุดอยู่ที่ปากอุโมงค์ มันหันหัวมาช้าๆและมองตรงไปยังพระอาจารย์ ดวงตาคู่นั้นมีแสงสีแดงจางๆ แต่ทันใดนั้นมันเริ่มส่งเสียงแหลมสูงราวกับเจ็บปวด พระอาจารย์ยกมือขึ้นปลายนิ้วมีรอยแผลแตกที่เริ่มมีเลือดไหล เลือดนั้นหยดลงบนลูกประคำ ลูกประคำเปลี่ยนสีทันทีจากไม้ธรรมดากลายเป็นสีดำมันวาว พร้อมอักขระที่เรืองแสงขึ้นมาช้าๆ เสียงร้องของเงาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงจนกระจกหน้าต่างโบสถ์สั่นสะเทือน ญาติโยมหลายคนล้มลงบางคนเริ่มร้องไห้ด้วยความกลัว พระอาจารย์เบิกตากว้างพลันตะโกนเสียงดังก้อง อย่าขึ้นมาอีก เจ้าสัญญาไว้ใต้โพนี้ ทุกคนหันมองพระอาจารย์เป็นตาเดียว คำพูดของท่านไม่ได้พูดกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพียงเท่านั้น มันเหมือนเป็นคำสารภาพ เหมือนกับว่าพระอาจารย์เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน เสียงคำรามของเงาดังสะท้อนทั่ววัด จากเงาหนึ่งเริ่มมีอีกสองเงาตามมา ทุกตัวมีโซ่พันรอบลำตัว ดวงตาทั้งหมดจ้องมาที่พระอาจารย์อย่างเดียวเท่านั้น ไฟในลานวัดกระพริบวูบวาบ ต้นโพเริ่มไหวทั้งที่ไม่มีลมแม้แต่น้อย เสียงสวดของพระอาจารย์หยุดลงกระทันหัน ราวกับลมหายใจของท่านถูกดึงออกไป เงาทั้งสามก้าวเข้ามาใกล้พร้อมเสียงกระซิบเบาๆที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ทุกคนได้ยินชัด เสียงนั้นพูดว่า ถึงเวลาคืนสิ่งที่เจ้าขโมยมาแล้ว อาจารย์ พระอาจารย์นิ่งงัน ใบหน้าที่เคยสงบเหมือนแผ่นศิลากลับซีดเผือด มือที่ถือประคำสั่นระริก เสียงกระซิบยังคงดังอยู่รอบลานวัดราวกับล้อมทุกคนไว้ด้วยเงามืด เจ้าสาบานไว้ใต้ต้นโพจำได้หรือไม่ เงาหนึ่งเอ่ยด้วยเสียงเหมือนเหล็กขูดหิน พระอาจารย์ค่อยๆย่อตัวลง ท่านคุกเข่าต่อหน้าปากอุโมงค์ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะกลับมา น้ำเสียงของท่านเปราะบางราวกับแตกสลายจากภายใน สุนัขตำรวจยังยืนขู่ฟันขาววับของมันสั่นไหวจากเสียงครางของสิ่งใต้ดิน เจ้าหน้าที่ต่างพยายามเรียกสติแต่ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปใกล้ ต้นโพที่ยืนตระหง่านมาหลายร้อยปี เปลือกไม้เริ่มแตกร้าวซากใบไม้หล่นลงมาอย่างไม่มีเหตุผล เงาทั้งสามเคลื่อนตัวช้าๆเข้ามาใกล้ กลิ่นเลือดเก่าและธูปไม่โชยแรงขึ้นทุกวินาที พระอาจารย์ยกมือขึ้น ในมือนั้นมีแผ่นโลหะบางขนาดเท่าฝ่ามือ เป็นยันโบราณที่สลักด้วยตัวอักษรที่ไม่มีในภาษาปัจจุบัน เขากระชับมันแน่นก่อนตะโกนสุดเสียง ข้ายอมแล้วเอาวิญญาณของข้าไปแต่อย่าแตะต้องวัดนี้ แสงสีส้มสว่างวาบจากยัน เงาทั้งสามชะงักไปเพียงชั่ววินาทีแต่แล้วก็แสยยิ้มพร้อมกัน เสียงหัวเราะเย็นเยียบหลุดออกมาจากปากที่ไม่เคยพูดมาก่อน เจ้าคิดว่าเจ้ายังมีสิทธิ์ต่อรองหรืออาจารย์ ลมแรงกระโชกผ่านลานวัดจนเปลวเทียนทุกดวงดับมืด ท้องฟ้าซึ่งเคยมีแสงจันทร์สลัวลงในชั่วพริบตา พระอาจารย์หลับตา หยดน้ำตาหนึ่งไหลลงมาบนแก้มที่เต็มไปด้วยรอยแผลเก่า เขารู้วินาทีนี้ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนจะปกป้องเขาได้อีก เพราะบาปที่ฝังไว้ใต้ต้นโพกำลังกลับมาทวงสิ่งที่มันเคยเป็นของมัน เสียงโซ่กระชากดังลั่น เงาหนึ่งพุ่งออกจากความมืดสัมผัสแรกกระแทกเข้ากลางอกของพระอาจารย์ ท่านล้มลงกับพื้นชีพจรเต้นแรงเพียงครู่ก่อนจะนิ่งสนิท แต่ดวงตาของท่านยังลืมอยู่มองตรงไปยังยอดโพ จากรากไม้มีเงาดำบางอย่างไหลซึมออกมา มันไม่หยุดที่อาจารย์เพียงคนเดียว ญาติโยมเริ่มหวีดร้อง แต่เสียงของพวกเขาเบากว่าเสียงหัวเราะจากใต้ดินนั้นมากนัก เสียงหัวเราะนั้นแผ่กระจายไปทั่วลานวัด ราวกับก้องมาจากทุกทิศทุกทางพร้อมกับแรงสั่นไหวที่เริ่มแรงขึ้น ต้นโพโยกไหวอย่างไม่เป็นธรรมชาติ รากไม้กระจายตัวอย่างรวดเร็วราวกับมีชีวิต มันเลื้อยไปตามพื้นอิฐเก่ากวาดของเซ่นไหว้และเทียนหักล้ม กลิ่นควันธูปเปลี่ยนเป็นกลิ่นเผาไหม้กลิ่นเลือดกลิ่นของอดีตที่ไม่มีใครอยากจำ เจ้าหน้าที่ตะโกนสั่งให้ถอยทุกคนรีบวิ่งหนีจากลานพิธี แต่บางคนสะดุดล้มรากไม้พันรอบข้อเท้าลากพวกเขากลับไปสู่ต้นโพ เสียงกรีดร้องดังแทรกขึ้นกลางความวุ่นวาย แสงไฟจากมือถือที่ยังเปิดอยู่สั่นไหวก่อนจะดับลงทีละเครื่อง แสงสุดท้ายมาจากไฟฉายของเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ก่อนที่เงาดำจะกลืนมันไป รอบต้นโพเงามืดปกคลุมเป็นวงกว้าง ในเงานั้นมีเงาร่างอื่นๆปรากฏขึ้น ร่างเหล่านั้นสวมจีวรขาดรุ่งริ่งสีซีดคล้ำ บางร่างไม่มีหน้าบางร่างมีแต่ปากที่กว้างจนสุดแก้ม พวกมันเดินวนรอบศพพระอาจารย์ เสียงสวดมนต์แปลกประหลาดดังแทรกมาจากพวกมันเหมือนบทสวดในภาษาที่ไม่มีใครเคยได้ยิน เจ้าหน้าที่หญิงคนเดิมที่ยังยืนอยู่จ้องไปยังเงาพวกนั้น มือของเธอกำพระเครื่องแน่นเธอพยายามจะสวดบทป้องกันที่เคยเรียน แต่คำสวดหลุดออกมาแค่ไม่กี่คำก่อนเสียงของเธอจะถูกกลืนโดยเสียงกระซิบรอบข้าง เจ้ารู้แล้วเจ้าก็เห็นแล้ว เจ้าจะหนีไปไหน ต้นโพแผ่รากยาวขึ้นสู่ท้องฟ้า เหมือนแขนยักย้ายที่พยายามคว้าดวงจันทร์ พื้นดินตรงหน้าปากอุโมงค์เปิดออก เงาร่างหนึ่งใหญ่กว่าทุกตัวก่อนหน้านี้ค่อยๆโผล่ขึ้นมา มันสูงเท่ากับเจดีย์หน้าวัด ร่างของมันก่อจากเศษผ้าผิวหนังแห้งกรังและเครื่องรางหักพัง ดวงตาสีเหลืองหม่นของมันจ้องมองทุกคนที่เหลือ รวมถึงเธอ มันเอ่ยเสียงต่ำเหมือนสะท้อนมาจากโพรงลึกในกระดูก คนที่เฝ้าความลับไม่มีใครหลุดพ้น เธอเริ่มถอยหลัง แต่ต้นโพเริ่มแตกเปลือกออก ภายในลำต้นมีโพรง ในโพรงนั้นมีโครงกระดูกมนุษย์สามร่างถูกมัดด้วยผ้าจีวรเก่า ข้างๆโครงกระดูกมีชื่อถูกสลักไว้ด้วยมีด หนึ่งในชื่อนั้นคือชื่อของพระอาจารย์ เธอก้าวถอยจนแผ่นหลังชนกับกำแพงวิหาร เสียงหัวเราะเสียงสวดเสียงร้องรวมกันเป็นเสียงเดียว ก่อนที่เธอจะทันหายใจเงาดำหนึ่งพุ่งมาปิดตาเธอจากด้านหลัง ทุกอย่างดับลงในความมืดสนิท แต่ในความมืดนั้นเธอยังได้ยินเสียงหนึ่ง กระซิบอยู่ข้างหู เจ้าคนต่อไปคือเจ้า ลมหายใจของเธอติดขัด หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกจากอก ในความมืดที่หนาทึบเธอขยับไม่ได้ ร่างถูกกดแน่นด้วยแรงเย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง เสียงกระซิบยังไม่หยุด มันแทรกเข้ามาในโสตประสาทลึกถึงในหัวใจ เจ้ารู้แล้วเจ้ารู้มากเกินไป เธอกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอด เหมือนเสียงของเธอถูกกลืนไปกับความมืดนั้น ทันใดนั้นแสงวาบหนึ่งสาดเข้าตา เธอลืมตาขึ้นพบว่าตนเองนอนอยู่หน้าวิหาร รอบตัวเงียบสงัด ไม่มีเสียงสวดไม่มีผู้คน ต้นโพยังอยู่ตรงนั้นแต่ใบของมันกลายเป็นสีดำมืด พื้นรอบโคนต้นแห้งแตกระแหงเหมือนไม่มีน้ำมาหลายสิบปี เธอค่อยๆลุกขึ้นมือยังสั่น สายตากวาดมองรอบลาน ศาลาเล็กๆที่เคยมีพระนั่งเทศน์กลับว่างเปล่า ไม่มีเสียงนกไม่มีแม้แต่เสียงลม เธอเดินไปที่ต้นโพรู้สึกได้ถึงแรงบางอย่างที่ดึงดูด ตรงโคนต้นมีรอยขีดเขียนใหม่ มันเป็นลายมือของใครบางคน เขียนด้วยเลือดที่ยังสด จงเงียบถ้าไม่อยากเป็นรายต่อไป เธอก้าวถอย แต่ขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลัง เธอหันกลับไปช้าๆ ชายในจีวรสีหม่นยืนอยู่กลางลานวัด ใบหน้าของเขาคล้ายพระอาจารย์แต่ผิวของเขาซีดเป็นเถ้า ดวงตาขาวโพลนไม่มีม่านตา ริมฝีปากของเขาขยับ ไม่มีเสียงแต่เธอเข้าใจถ้อยคำนั้นชัดเจน เจ้าจะเป็นผู้สืบทอดความลับนี้ รอบตัวเธอแสงเริ่มดับลงทีละจุด แม้แต่ดวงจันทร์ก็หายไปจากฟ้า ต้นโพที่ยืนสูงกลางลานกำลังขยายรากอีกครั้ง และเธอ ก็รู้ว่า คืนนี้ยังไม่จบ รากไม้เริ่มขยับ คืบคลานเข้าหาเธออย่างเงียบงัน เสียงแผ่วเบาเหมือนเสียงเด็กกระซิบคำสวด ลอยวนรอบศีรษะของเธอในความมืด เธอถอยหลังมือควานหาสิ่งใดก็ตามเพื่อป้องกันตัว ปลายนิ้วสัมผัสกับเศษกระจกจากตะเกียงแตก เธอกำมันไว้แน่นแม้เลือดจะเริ่มไหล หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เงาพระอาจารย์เดินเข้าใกล้ จีวรของเขาไม่เคลื่อนไหวตามแรงลมเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยพลังบางอย่าง อย่ากลัว เขากระซิบ ความกลัวคือประตูสู่การยอมรับ ทันใดนั้นรากไม้กระโจนเข้าใส่ พันรอบข้อเท้าเธอแน่นหนาดึงเธอลงกับพื้น เธอกรีดร้องดวงตาเบิกโพลง แต่เสียงร้องนั้นถูกกลืนทันทีโดยอากาศรอบตัว พื้นดินใต้ต้นโพเริ่มแยกออก เผยให้เห็นโพรงลึกที่เต็มไปด้วยเงาเงาที่ไม่มีรูปร่างตายตัว เสียงหัวเราะของเด็กเสียงครางของคนแก่เสียงสวดอันบิดเบี้ยว รวมกันกลายเป็นเสียงหนึ่งเดียวที่ดึงเธอลงสู่ข้างใต้ เจ้าต้องรู้ว่าเราคือใคร เจ้าต้องจำในสิ่งที่เขาพยายามจะลบ เจ้าต้องรับช่วงต่อ มือของเธอถูกดึงไว้แน่น น้ำตาไหลลงผสมกับเลือด ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ร่างจะหายเข้าไปใต้ดิน เธอมองเห็นบนลำต้นโพปรากฏชื่ออีกชื่อหนึ่ง ชื่อของเธอเอง ถูกสลักด้วยเลือดสดใหม่กว่าทุกชื่อก่อนหน้า ร่างของเธอค่อยๆถูกดึงลึกลงไปในโพรงมืด ความเย็นจับขั้วหัวใจเหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดในโลกนี้จะอบอุ่นได้อีก เสียงคำสวดและเสียงหัวเราะแผ่วเบาเป็นกระซิบดังขึ้นรอบตัว เหมือนวิญญาณทั้งหลายกำลังเรียกหาเธออย่างไม่หยุดยั้ง ดวงตาของเธอเริ่มปรับเข้ากับความมืด เห็นแสงสลัวสลัวที่ปลายโพรงลึกลงไป ในแสงนั้นมีภาพอดีตผุดขึ้น เป็นภาพของพระอาจารย์รุ่นก่อนหน้า ผู้ที่เคยสาบานปกป้องความลับใต้ต้นโพนี้ แต่ภาพเหล่านั้นกลับค่อยๆเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว พระอาจารย์คนนั้นถูกวิญญาณโบราณจับพันธนาการ เสียงร้องของท่านก้องกังวานดังก้องอยู่ในโพรงนั้น เจ้าคือผู้สืบทอดบทสวดนี้ เสียงนั้นดังก้องมาอีกครั้งจากทุกทิศทาง เลือดที่สลักชื่อบนต้นโพเริ่มไหลลงมารวมตัวกัน กลายเป็นสายน้ำสีแดงเข้มที่ไหลไปทั่วโพรงใต้ดิน เธอรู้สึกได้ถึงพลังโบราณที่หลอมรวมอยู่ในร่างของเธอ พลังที่ยอมให้เธอปกป้องหรือถูกกลืนกิน ด้วยมือสั่นเทาเธอหยิบลูกประคำที่พระอาจารย์มอบให้ไว้ สายพระเครื่องเรืองแสงเป็นประกายลึกลับ เสียงสวดที่เธอเคยได้ยินในวันวิสาขบูชา กลับมาเป็นบทสวดที่แผ่เสียงออกมาในใจเธอ นะโมพุทธสังฆะ แรงสั่นสะเทือนใต้ดินค่อยๆทุเลาลง เงามืดเริ่มคลายตัวและค่อยๆถอยห่างไป โพรงใต้ต้นโพเริ่มปิดตัวลง เหมือนทุกสิ่งถูกเก็บซ่อนไว้รอเวลาต่อไป แต่ในใจของเธอรู้ดีว่าวันนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่ต้องรักษาต่อไป เสียงลมหายใจที่แผ่วเบาของต้นโพ ยังคงเฝ้ามองเธออย่างไม่วางใจ และพระอาจารย์ที่ล้มลงกลางพิธี ยังคงเป็นปริศนาที่ต้องคลี่คลาย ในวันวิสาขบูชาครั้งหน้า ใครจะกล้าก้าวเข้าไปใกล้ต้นโพอีกครั้ง ร่างของเธอค่อยๆถูกดึงลึกลงไปในโพรงมืด ความเย็นจับขั้วหัวใจเหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดในโลกนี้จะอบอุ่นได้อีก เสียงคำสวดและเสียงหัวเราะแผ่วเบาเป็นกระซิบดังขึ้นรอบตัว เหมือนวิญญาณทั้งหลายกำลังเรียกหาเธออย่างไม่หยุดยั้ง ดวงตาของเธอเริ่มปรับเข้ากับความมืด เห็นแสงสลัวสลัวที่ปลายโพรงลึกลงไป ในแสงนั้นมีภาพอดีตผุดขึ้น เป็นภาพของพระอาจารย์รุ่นก่อนหน้า ผู้ที่เคยสาบานปกป้องความลับใต้ต้นโพนี้ แต่ภาพเหล่านั้นกลับค่อยๆเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว พระอาจารย์คนนั้นถูกวิญญาณโบราณจับพันธนาการ เสียงร้องของท่านก้องกังวานดังก้องอยู่ในโพรงนั้น เจ้าคือผู้สืบทอดบทสวดนี้ เสียงนั้นดังก้องมาอีกครั้งจากทุกทิศทาง เลือดที่สลักชื่อบนต้นโพเริ่มไหลลงมารวมตัวกัน กลายเป็นสายน้ำสีแดงเข้มที่ไหลไปทั่วโพรงใต้ดิน เธอรู้สึกได้ถึงพลังโบราณที่หลอมรวมอยู่ในร่างของเธอ พลังที่ยอมให้เธอปกป้องหรือถูกกลืนกิน ด้วยมือสั่นเทาเธอหยิบลูกประคำที่พระอาจารย์มอบให้ไว้ สายพระเครื่องเรืองแสงเป็นประกายลึกลับ เสียงสวดที่เธอเคยได้ยินในวันวิสาขบูชา กลับมาเป็นบทสวดที่แผ่เสียงออกมาในใจเธอ นะโมพุทธสังฆะ แรงสั่นสะเทือนใต้ดินค่อยๆทุเลาลง เงามืดเริ่มคลายตัวและค่อยๆถอยห่างไป โพรงใต้ต้นโพเริ่มปิดตัวลง เหมือนทุกสิ่งถูกเก็บซ่อนไว้รอเวลาต่อไป แต่ในใจของเธอรู้ดีว่าวันนี้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่ต้องรักษาต่อไป เสียงลมหายใจที่แผ่วเบาของต้นโพ ยังคงเฝ้ามองเธออย่างไม่วางใจ และพระอาจารย์ที่ล้มลงกลางพิธี ยังคงเป็นปริศนาที่ต้องคลี่คลาย ในวันวิสาขบูชาครั้งหน้า ใครจะกล้าก้าวเข้าไปใกล้ต้นโพอีกครั้ง ความสงบที่กลับคืนมาในวัดนั้น เป็นเหมือนฝาผนึกปิดบังเรื่องราวทั้งปวงไว้ใต้พื้นดิน แต่สายลมเย็นที่พัดผ่านใบโพ ยังคงพัดพาเสียงกระซิบอันน่าสะพรึงกลัวให้เล็ดลอดออกมา หญิงสาวที่รอดชีวิตจากคืนนั้น ยืนเงียบอยู่ริมลานวัดใบหน้าเธอยังสั่นเทา มือของเธอยังคงกุมลูกประคำแน่น ในใจรู้ดีว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะความลับใต้ต้นโพ ไม่ได้ถูกฝังไปกับพระอาจารย์และเงามืดที่กลับไป มันยังคงมีชีวิตและเฝ้ารอคนรุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาเป็นผู้สืบทอดพันธะอันน่ากลัวนี้ต่อไป คืนวันวิสาขบูชาในปีถัดไป อาจจะมีผู้คนมากมายที่มาสักการะต้นโพ แต่ในใจของใครสักคน จะซ่อนความหวาดกลัวและความลับที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง และใต้รากไม้โพ ที่ลึกลงไปในความมืดยังคงมีเสียงกระซิบเรียกหา ผู้สืบทอดคนต่อไป สียองกระซิบค่อยๆดังก้องในใจเธอ เหมือนแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทาน ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านใบโพสั่นไหวเบาๆ เหมือนกำลังส่งสัญญาณเตือนจากสิ่งที่อยู่ใต้ดิน คืนวิสาขบูชาครั้งใหม่ใกล้เข้ามา หญิงสาวคนนั้นรู้ดีว่าเวลาแห่งความมืดจะกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอจะไม่ยอมให้ความลับนั้นครอบงำเธออีกต่อไป เธอเตรียมใจและเตรียมพร้อมรับมือกับชะตากรรมที่รออยู่ข้างหน้า กลางคืนที่มืดมิด ต้นโพยังคงยืนหยัดสวยสง่าท่ามกลางความเงียบงัน ใต้รากลึกนั้น บางสิ่งยังคงรอคอย รอคอยผู้ที่จะกล้าลงไปสัมผัสความจริง และในความมืดนั้น เสียงหนึ่งกระซิบเบาๆอย่างมั่นใจ ถึงเวลาของเจ้ามาถึงแล้ว สายลมเย็นพัดผ่านลานวัดอีกครั้ง ทำให้ใบโพไหวสั่นราวกับกระซิบตอบรับ หญิงสาวยืนอยู่คนเดียวในความเงียบงัน ความรู้สึกหนักอึ้งซึมซาบเข้าสู่กระดูกสันหลัง ดวงตาของเธอจ้องไปยังต้นโพ เหมือนมองเห็นร่างเงาเลือนรางที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในความมืด เงานั้นเหมือนผู้เฝ้าความลับมานานนับศตวรรษ ยื่นมือออกมาจากรากไม้ดึงดึงร่างของเธอไปหา เสียงกระซิบที่เคยเป็นคำเตือน ตอนนี้กลายเป็นคำสั่งที่ไม่อาจปฏิเสธ มาเถิดเจ้าคือผู้สืบทอด เธอหายใจลึกก่อนที่จะก้าวเดินไปยังต้นโพ พร้อมยอมรับชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ กลางความมืดและความเงียบ ความลับใต้ต้นโพกำลังจะถูกเปิดเผยอีกครั้ง และเรื่องราวที่ไม่มีใครเคยกล้าพูดถึง Right Ending Session So to Gracefully End the Story Chat จี พี ที Said แสงแรกของรุ่งอรุณค่อยๆสาดส่องผ่านกิ่งไม้โพ เปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นแสงทองอบอุ่น หญิงสาวยืนอยู่ใต้ต้นโพ หายใจเข้าลึกๆพร้อมรับรู้ถึงพลังและความรับผิดชอบที่หนักอึ้ง เธอหยิบลูกประคำในมือแน่น ไม่ใช่เพียงเครื่องรางแต่เป็นพันธะที่ต้องรักษาไว้ ต้นโพที่เคยเป็นเพียงต้นไม้ใหญ่ในวัด ตอนนี้กลายเป็นป้อมปราการแห่งความลับและความศักดิ์สิทธิ์ เสียงกระซิบจากอดีตค่อยๆเงียบลง ความสงบกลับคืนสู่ลานวัดอย่างแท้จริง แต่ในใจของเธอ รู้ดีว่าวิถีนี้จะไม่ง่ายและไม่มีวันสิ้นสุด เพราะบางความลับ ไม่อาจปล่อยให้หลับไหลตลอดกาล และใต้ร่มเงาของต้นโพ ชีวิตใหม่ของผู้สืบทอดบทสวดและพันธโบราณได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน ท่ามกลางความสงบ เธอยิ้มเบาๆอย่างมั่นใจ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตด้วยใจที่กล้าหาญและไม่หวาดกลัวอีกต่อไป